สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการ หุ้ม รากนะครับกิ่งองุ่นนะครับผม ซึ่งเป็นกิ่งองุ่นที่ผมปลูกกลางแจ้งนะครับผม ที่เคยทำคลิปไปนะครับ ช่วง เริ่มทำYouTube นี้นะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มโตนะครับผม ส่วนผลผลิตนะครับก็คือ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เนื่องจากกำลังศึกษาเรียนรู้อยู่นะครับ ในการปลูกกลางแจ้งนะครับผม แต่ว่า ได้ทำกิ่งพันธุ์เอาไว้ พอสมควรแล้วนะครับ เรื่องกิ่งพันธุ์นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการหุ้มรากนะครับ เพื่อเอา กิ่งนะครับ ไปเป็นต้นพันธุ์ต่อไปนะครับ เป็นรากที่เขาแตกออกมาเองนะครับผม เมื่อเจอความชื้นนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง เข้าฤดูฝนนะครับผม ทำให้ ความชื้นนะครับเขามีอยู่ที่ ตัวกิ่งนะครับ กิ่งพวกนี้กิ่งแก่ๆนะครับ ส่วนมากนะครับเขาก็จะแตกรากนะครับ ที่กิ่งแก่ๆนี่นะครับ นี่นะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับเป็นกิ่งนะครับ ที่รากออกแล้วนะครับ เริ่มเป็นตุ่มรากนะครับนี่นะครับ เป็นกิ่งแก่นะครับ แล้วเขาแตกแขนงนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้ว ตัวตาที่แตกแขนงใกล้ๆนะครับเขาจะมีรากนะครับ นี่ครับตุ่มๆเหลืองๆนี่นะครับ สังเกตนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ผมจะนำตุ้มตอนนะครับ หรือขุยมะพร้าวนะครับ มาทำการหุ้มนะครับ เพื่อให้รากของเขานะครับ เดินขยายนะครับ จนเต็มนะครับ แล้วจะตัดออกไปลง กระถางนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูตุ้มตอนนะครับ ที่เราจะทำการหุ้มนะครับ นี่นะครับ ก็ทำด้วยขุยมะพร้าวนะครับ ซึ่งตุ้มตอนนี้นะครับผมจะขอแนะนำสักหน่อยนะครับ ในการ ใช้วัสดุนะครับ ขุยมะพร้าวนะครับ ผม ก็คือ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ ผม ตัวนี้ผมหุ้มไปแล้วนะครับ ก็ นานมากเลยนะครับ ตัวนี้ อายุที่หุ้มนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ2อาทิตย์กว่ากับ3อาทิตย์นะครับรากเขาเพิ่งโผล่มานิดเดียวนะครับเนี่ยนะครับ เขียวๆเล็กๆนะครับ ตรงนิ้วโป้งนี่นะครับ เนี่ยเป็นรากของเขานะครับ นี่นะครับ ใช่เลยครับตรงนี้นะครับ ก็ ใช้เวลานานมากครับผมก็เลย จะมา แนะนำวิธีนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ โดยการใช้ขุยมะพร้าวแต่เอาตัวแต่ขุยนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับผมใช้ทั้งขุยทั้งใยนะครับ โดยการแช่น้ำนะครับ ทิ้งไว้แล้วก็เอามาหุ้มนะครับ เป็นทั้งขุยทั้งใยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับก็จะ เปลี่ยนนะครับ โดยการร่อนนะครับ เอาขุยมะพร้าวนะครับ มาร่อนนะครับ เพื่อเอาแต่ขุยละเอียดเล็ก ๆ นะครับ ผมแล้วนำมา แช่น้ำทิ้งไว้นะครับ เพื่อให้เขา อุ้มน้ำ เกิดความชื้นในตัวตุ้มตอนนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาหุ้มนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ วิธีการทำตุ้มตอนนะครับ จากขุยมะพร้าวนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็เอาขุยมะพร้าวนะครับ ที่เราซื้อมานะครับ ตัวนี้นะครับ ลักษณะนี้ครับเขาก็จะรวมๆมาเลยนะครับเขาไม่ได้ร่อนมาให้เรานะครับ ผมก็ให้เราเอามา ใส่ นี่นะครับ กระจาดนะครับที่มีตาละเอียดสักหน่อยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เอามาร่อนนะครับ เอาแต่ขุยนะครับ ละเอียดละเอียดนะครับ ก็เอาเรามาใส่นะครับ โดยที่การร่อนนะครับ เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ผมค่อยๆ ใส่น้อยๆแล้วค่อยๆร่อนไปนะครับ เพราะว่ามันจะ ง่ายและเร็วนะครับ ผม ลักษณะนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำการร่อนนะครับ เพื่อผสมเป็นดินเพาะเมล็ดไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็จะมาทำ ขุยมะพร้าวนะครับสำหรับ การตอนนะครับ ผม ใส่ตุ้มตอนนะครับ เพื่อให้รากเดินได้เร็วนะครับ ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราร่อนในลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเอาไป แช่น้ำนะครับนี่นะครับ เอาขุยมะพร้าวตัวนี้นะครับ เอาไปแช่น้ำนะ 3-4 ชั่วโมงก็ได้นะครับ 3-4 ชั่วโมงก็พอนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ไม่ต้องถึง1คืนนะครับ เพราะว่า นานไปนะครับ ก็อาจจะทำให้ขุยมะพร้าวนะครับ มีกลิ่นนะครับมันเน่านะครับ ผม จากนั้นนะครับ เราค่อยเอามาบรรจุนะครับ ใส่ตุ้มตอนนะครับ ผม มัดปากถุงนะครับ ผม ขนาดตุ้มตอนก็แล้วแต่ เรานะครับที่เราจะ นำไปตอนกิ่งขนาดไหนไซส์ไหนนะครับ แต่ว่า เพื่อ ให้รากนะครับเขาเดินเร็วนะครับ ออกมาอยู่ ขอบถุงนะครับ ให้เราเห็นนะครับ ได้เร็วหน่อยนะครับ เราก็ พยายาม ให้ขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับ กับกิ่งของเรานะครับ มีความหนานะครับ ไม่ต้องมากนะครับ สักเล็กน้อยพอนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับผม โดยประมาณนะครับผมอย่างตัวนี้นะครับไซส์กิ่ง ไซส์ขนาดนิ้วก้อยนะครับผม ที่ผมจะทำการหุ้มนะครับ ก็ใช้ถุงนะครับเบอร์เล็กนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ให้ความหนานะครับอยู่สักประมาณนี้นะครับเวลาเราหุ้มนะครับหนาแต่ละข้างนะครับ ก็พอนะครับเพื่อให้รากนะครับเดินออกมาเร็วนะครับแล้วเจอแสงเร็วนะครับเขาก็จะได้ กระจายตัวไปได้ไวนะครับผม เมื่อเราได้ขุยมะพร้าวนะครับที่ละเอียดในลักษณะนี้แล้วนะครับก็สามารถนำไปหุ้มได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปหุ้มนะครับผม โดยการหุ้มนะครับผมก็จะใส่กะปินะครับ กะปินะครับผม ลงไปเล็กน้อยนะครับผมก็ไม่ต้องเยอะนะครับ ประมาณนะครับโดยประมาณนะครับประมาณนี้ก็พอนะครับผมลักษณะ ก็เอา อุดๆไปนะครับยัดเข้าไป ข้างในขุยมะพร้าวนะครับผมไม่ต้อง แปะไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวรากของเขาอาจจะเค็มกันไปนะครับเอาอุดเข้าไปนะครับ ข้างในขุยนะครับที่เรา เตรียมไว้นะครับผม เพื่อเป็นอาหารนะครับให้รากของเขานะครับให้ราก ไม้ที่เราจะตอนนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นองุ่นนะครับผมให้เขามีอาหารกินท่าหน่อยนะครับผมเพื่อที่รากจะได้กระจายไวขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นตัวเลี้ยงกิ่งไปด้วยนะครับผมกิ่งที่เรา จะ ตอนออกมานะครับมันก็ได้ขนาดได้เร็วนะครับผม ส่วนวิธีการหุ้มนะครับก็เหมือน คลิปก่อนๆนี้นะครับก็แค่ ผ่านะครับตุ้มตอนนะครับแล้วเราก็ ดัน ขุยมะพร้าวนะครับให้มันเป็นร่องลึกๆหน่อยนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็เอามาทาบนะครับลักษณะนี้นะครับให้ตัวรากนะครับอยู่กึ่งกลางระหว่างถุงนะครับผม ดันลงไปนะครับ แล้วก็เอาตัว หลังที่เราไม่ได้ผ่านะครับเอาไว้ด้านบนนะครับส่วนตัวที่เราผ่านะครับเอาไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อเวลาที่ฝนตกลงมานะครับเราเจอน้ำฝนนะครับ ตุ้มตอนเจอน้ำฝนนะครับจะได้ไม่อุ้มนะครับไม่มีน้ำนะครับเข้าไปแฉะเกินไปนะครับชื้นเกินไปนะครับ จะทำให้รากเน่านะครับผมก็คว่ำไว้นะครับลักษณะนี้ครับจากนั้นเดี๋ยวเราเอาเชือกนะครับมารัดตุ้มตอนให้แน่นนะครับผม นี่นะครับผมก็เรียบร้อยนะครับมัดให้แน่นๆนะครับสัก2จุดก็พอนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ปล่อยนะครับรอให้รากเขา เจอความชื้นที่ตุ้มตอนนะครับแล้วก็ค่อยๆเดินออกมานะครับผม รอจน เขาเดินเต็มนะครับ เยอะนะครับ สักหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยตัดออกมา สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่3นะครับ หลังจากที่ ผมได้ ทำการหุ้ม รากนะครับองุ่นนะครับผม ก็ จะให้มาดูรากนะครับผมตอนนี้ก็ออกรากให้เห็นแล้วนะครับผม เร็วมากครับผมเพียงแค่3วันเองครับผม ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะครับ เป็นตุ้มตอนที่ ถ่ายไว้ในคลิปนะครับ ก็คือหุ้มอยู่ก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ มีทั้งเส้นใยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ รวมกันนะครับผม นี่ครับรากของเขาครับ ก็ตัวนี้ไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะครับ แต่ว่าเขามีเส้นใหม่ ออกมานะครับนี่นะครับ1เส้น นี่นะครับเขามีเส้นใหม่งอกออกมา1เส้นนะครับส่วนด้านบนอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นเมล็ดข้าวนะครับ เดี๋ยวมาดู ตัวหลักเลยนะครับ ที่เพิ่งหุ้มไปเมื่อ3วันนะครับ นี่นะครับ ดูรากนะครับ ออกมาสวยมากนะครับ ขาวแล้วก็เส้นใหญ่นะครับผม ออกเร็วมากครับผมแค่3วันนะครับ ก็ได้รากแล้ว นะครับผม ซึ่งวิธีนี้นะครับจะได้รากเร็วกว่านะครับ เนื่องจากตัวนี้มันเป็น ขุยมะพร้าวล้วนๆนะครับ โดยที่ไม่มีเส้นใยปนนะครับผมก็คือรากเขาเดินง่ายนะครับ ไม่แน่นนะครับผม ขยายเร็วนะครับ1นะครับ2ก็คือ เราไม่ได้คว้านตุ้มตอนนะครับผม ไม่ต้องรอนะครับ ก็คือเขามีตุ่มรากอยู่แล้วนะครับ แล้ว เมื่อเจอความชื้นนะครับ ตุ่มรากพวกนี้นะครับเขาก็เดินเร็วนะครับผมใช้เวลาแค่ 2-3 วันก็ เดินออกมาได้แล้วนะครับ ซึ่งตัวรากตัวนี้นะครับ มันเป็นตุ่มที่มี ขนาดยื่นออกมาสักนิดนึงแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับ ตุ่มของเขาครับตอนแรกนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามีเยอะนะครับ มีรอบเลยนะครับผม นี่ครับตอนที่เราหุ้มนะครับ ทำให้ มันเดินออกมาได้เร็วนะครับผม แล้วตอนนี้ก็มีแตกอีกนะครับ นี่นะครับ รากแตกออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการหุ้มเพิ่มนะครับผม กับหุ้มเป็นกิ่งๆไปนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผม ก็จะหุ้มตรงนี้นะครับ1กิ่งนะครับผม แล้วก็จะหุ้มตรงนี้นะครับ1กิ่ง ส่วนตรงนี้นะครับก็จะหุ้ม1กิ่งนะครับผม เพื่อ ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ แต่ว่าอีก2กิ่งนะครับ ที่หุ้มวันเดียวกันนะครับผมกับ ตัวกิ่งนี้นะครับที่ออกแล้วนะครับผมนี่นะครับ2กิ่งนี้นะครับหุ้มวันเดียวกัน แต่ว่ายังไม่ออกนะครับผม ก็ เนื่องจากว่า ตัวรากของเขานะครับเขาออกเป็นตุ่มเล็กๆนะครับผมเล็กกว่า ตัวนั้นนะครับผม นี่นะครับ แล้วตัวกิ่งของเขานะครับ ก็ยังไม่ได้แก่มากนะครับทำให้รากออกมาน้อยนะครับ นี่ก็มีรากนะครับผม นี่นะครับ ตัวกล้องไม่โฟกัสนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยครับ นะครับรากของเขาก็ออกมาหน่อยนึงนะครับ แต่ว่า กิ่งนี้นะครับ ผมก็ได้หุ้มตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้เขามีรากเยอะกว่า ก็คาดว่าอีก2วันนะครับ น่าจะโผล่มาให้เห็นนะครับสำหรับรากของ2ตุ้มตอนนี้นะครับผม ก็มาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แล้วก็มาสรุปผลนะครับว่าการหุ้มรากนะครับเพื่อขยายพันธุ์นะครับ สามารถทำได้นะครับ แล้วก็วิธี การเทคนิคโดยการใช้แต่ขุยมะพร้าวนะครับจะสามารถให้รากนะครับ เดินได้เร็วนะครับผม แล้วก็ การที่เราใส่ กะปินะครับเข้าไปนะครับ ช่วยนะครับ ก็จะทำให้เขามีสารอาหารนะครับ ในการนำไปเลี้ยงรากนะครับ นี่นะครับทำให้รากของเขานะครับออกมาแล้วเส้นใหญ่นะครับ ผมนี่นะครับ เส้นใหญ่นะครับ เลยทีเดียวนะครับผม อีกไม่เกิน10วันนะครับ น่าจะตัดได้นะครับ ถ้ารากออกมาลักษณะนี้นะครับผม ผมก็กะประมาณ10วันนะครับ ก็จะช่วยลดนะครับ ระยะเวลานะครับในการตอนนะครับ ไปอีกนะครับ เนื่องจาก ถ้าเราตอนนะครับ ตามปกตินะครับ ตอนแบบกว้านกิ่งนะครับ ผมก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 25-30 วันนะครับ ที่เราจะตัด กิ่งตอนของเรานะครับ ลงไป ปลูกนะครับ ไปชำได้นะครับผม แต่ตัวนี้นะครับ ก็เร็วกว่านะครับ เยอะนะครับผม เร็วกว่ามากนะครับผมก็3วันนะครับ ก็ออกรากนะครับ ผมตีประมาณเกือบเกือบ10วันนะครับ อีกเกือบเกือบ10วัน ก็น่าจะตัดได้แล้วนะครับผม ต้องบอกนะครับว่าวิธีการหุ้มกิ่งนี้นะครับ มันจะดีกว่าวิธีการตอนนะครับผม ซึ่งวิธีการตอนนะครับ เขาต้องทำการคว้านกิ่งตอนนะครับ วิธีการคว้านกิ่งตอนนี้นะครับ เราต้องขูดเอาเนื้อเยื่อน้ำเลี้ยงนะครับ ออกไปนะครับทำให้ ตัวกิ่งนะครับ ที่เราจะตอนนะครับ เขา ไม่มีสารอาหารนะครับ ไปเลี้ยงที่กิ่งนะครับ มันก็จะหยุดชะงักนะครับผม ในการเจริญเติบโตไปนะครับสำหรับตัวกิ่งนะครับ แต่วิธีนี้นะครับ เราไม่ต้องคว้านนะครับ ไม่ต้องขูดน้ำเลี้ยงนะครับ สามารถ มีรากให้โดยที่ตัวกิ่งนะครับ ยังคงเจริญเติบโตนะครับ ตัวยอด ตัวอะไรนี้นะครับ ก็ยังคงเดินได้อยู่นะครับ ผม ตามปกตินะครับ นี่นะครับ ซึ่งการหุ้มรากนี้นะครับ จะดีกว่านะครับทำให้ เวลาเราตัดนะครับ เอาไปชำนะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะเดิน เจริญเติบโตนะครับ เร็ว กว่านะครับผม ปกตินะครับ เร็วกว่าการ ที่เราตอนกิ่งนะครับผม เมื่อเราตัดไปแล้วนะครับรากของเขานะครับ ก็ พร้อมนะครับ ที่จะหาสารอาหารนะครับ แล้วก็ตัวยอดนะครับ ก็ยังคงเจริญเติบโตไปได้ด้วยนะครับผม ก็ คลิปนี้นะครับก็ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถึงวันตัดยังไงนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมอีกทีนะครับ ว่า ระยะเวลานะครับวันไหนนะครับ ใช้เวลากี่วันนะครับ ผมในการ ตัด เอาไปลงถุงชำได้แล้วนะครับผม นี่นะครับก็ออกรากอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการหุ้มอีกนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ